อ้าวชน ชน ชน หมดแก้วเลยครับ วันนี้พาคุณนายอุ้มมาที่ร้านกริลล์การ์เด้น ร้านนี้จะอยู่ด้านหลังร้านเบียร์โซ ร้านเบียร์โซเป็นอีกร้านหนึ่งที่ดื่มเบียร์แซ่บๆบรรยากาศก็ดีดีนักร้องก็ร้องเพลงเพราะ แต่วันนี้จะพามากินเนื้อครับอื้อหือย่างกันแบบไฟลุกเลยทีเดียวช่ำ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 ใครเป็นสายแคมปิ้งชอบบรรยากาศ ไม่ต้องไปไกลจากในเมืองแล้วครับ มาที่นี่ได้เลยร้านกริลล์การ์เด้น บรรยากาศแคมปิ้งมีเนื้อให้เลือกกันเยอะแยะมากมาย นี่เลยซี่โครงหมูบาร์บีคิว ตัวนี้เป็นโทมาฮอคเกรดพรีเมียม เนื้อสันนอกเกรดสเต็ก ทีโบนสเต็ก มีทั้งเนื้อทั้งหมู อันนี้ 3 ชั้น ส่วนนี้ก็ pork chop ที่ร้านก็จะมี 3 ราคาให้เลือกนะครับ มีทั้งแบบบุฟเฟ่ต์แล้วก็อาลาคาร์ทเซ็ตคนชอบหมูก็จะอยู่ที่ 399 เซ็ตสุดคุ้ม 599 เนื้อทุกส่วน ยกเว้นทีโบนโทมาฮอคพิคันย่า ถ้าใครชอบแบบพรีเมียมก็ 699 ครับ มีทั้งหมูทั้งเนื้อ เลือกกินได้ตามใจชอบ และถ้าใครกินไม่เยอะก็สั่งแบบอาลาคาร์ทเอา น้ำจิ้มก็จะมี 3 น้ำจิ้มบาร์บีคิว ซีฟู้ด และก็พอนสึส่วนใครที่อยากจะนั่งเอาบรรยากาศดื่มเครื่องดื่มมีฟอง ก็สามารถสั่งบาร์บีคิวมาย่างเองได้ครับ ใครเป็นคนกินโก้ก้ากเสียงดัง และชอบย่างชอบเรื่องของบรรยากาศ บอกเลยว่าที่นี่เหมาะมาก เนี่ยครับจิ้มน้ำจิ้มแบบนี้เลยแซ่บๆอ้าวนี่ฉ่ำพอไหมมับเขาให้อื้อหืออ่ะบาร์บีคิว นิ่งไว้นิ่งไว้ยังไม่หมด ยังมีโฟล์กซองดนตรีเพราะๆให้ได้ฟังกันด้วย บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าฟินสุดๆ แล้วก็เนี่ยครับสิ่งที่ขาดไม่ได้ ก็คือเครื่องดื่มมีฟอง เอาเป็นว่าใครที่ชอบปิ้งย่างสไตล์แคมปิ้งแล้วบรรยากาศดีๆแบบนี้ มาเจอกันที่นี่นะกริลบาร์อยู่ด้านหลังเบียร์โซ ร้านอยู่ติดกับ S Barbecue นั่นแหละ มาลองกันได้เลยเพราะเพิ่งเปิดร้านวันนี้วันแรก แล้วเจอกันนะจ๊ะวัยรุ่น